ใจความหลักของคลิปนี้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น จี ที Plus มีความพิเศษตรงที่ว่าตัวเริ่มต้นแต่ออปชั่นไม่เริ่มต้นนะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับผมจะพามาชมรถหนึ่งคันครับมีความคุ้มค่าอยู่ในตัวอ่ะหลายคนเนี่ยสงสัยว่ารถยนต์รุ่นนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้าง คันนี้มีความพิเศษยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาบอก ใจความหลักของคลิปนี้นะครับความคุ้มค่าในรถยนต์ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น จี ที Plus อ่า จี ที Plus มีความพิเศษยังไง ราคาคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นแต่ออปชั่นไม่เริ่มต้นนะออปชั่นหลายๆตัวเนี่ยมันมาเพียงพอแล้วกับราคาที่มันให้มากับไซส์ body ขนาดนี้กับเครื่องยนต์แพลตฟอร์มเดียวกันกับตัวท็อปเลยเกียร์ชุดเดียวกันเครื่องยนต์เดียวกันช่วงล่างแบบเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดข้อดีของ Mitsubishi คือเรื่องที่เสริมออปชั่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยวันนี้ผมจะพามาเจาะว่ารถยนต์คันนี้ความคุ้มค่าเกิดกับใครบ้างอ่ะพามาทดสอบเกี่ยวกับสมรรถนะช่วงล่างว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์กับใครเอาแบบไม่อวยเลยนะว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยมันตอบสนองกับการใช้งานกับบุคคลประเภทไหน สาม มาบอกถึงตัวอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันดีหรือเปล่าประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่สี่เกี่ยวกับตัวอัตราตอบสนองคันเร่งอ่าเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรให้สมรรถนะดีหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวรถก่อนว่าตัวรถเนี่ยมีความพิเศษยังไงขออนุญาตถอดแมสนะครับเนื่องจากร้อนมากตอนนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้ใครด้วยอยู่ที่โล่งแจ้งก่อนอื่นมาดูที่ตัวรถก่อนตัวรถเนี่ยให้ออปชั่นมามากเพียงพออยู่แล้วเนื่องจากตัวออปชั่นของ Mitsubishi ในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยอย่างคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพัน บาทสีขาวบวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้านหน้าคันนี้นะครับกระจังหน้านี่เหมือนกับตัวท็อปเลยต่างแค่ตัวโลโก้โลโก้ Mitsubishi ด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวโลโก้ที่เป็นแบชนะครับโลโก้ Mitsubishi ด้านหน้าอย่างนี้ ซึ่ง สิ่งที่แตกต่างคือตัวเนี้ยมันไม่มีตัวระบบ Advanced Safety ไม่มีเซ็นเซอร์หลายๆอย่าง มันก็เลยไม่ได้ใส่ตัวโลโก้ที่เป็นอะคริลิกเหมือนกับตัวท็อปที่เป็นตัว จี ที Premium ล้านสี่กว่าล้านห้ากว่าจนถึงล้านหกท็อป โฟร์ Wheel ไม่เหมือนกันนะตัวกระจังหน้าเหมือนกับตัวท็อปไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-แอล อี ดี พร้อมกับ Daytime Running Light นะไฟ Daylight เนี่ยเหมือนกับตัวท็อปทุกประการตัวคิ้วโครเมียมอย่างนี้มีครบเป็น Advanced Dynamic Shield Design Concept ของ Mitsubishi Motor ที่พยายามเอาแพลตฟอร์มของรถยนต์สมัยเนี้ยเอามาใส่ใน Mitsubishi แทบจะทุกรุ่นแล้วไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ครับ ไฟ Cornering Light นะครับที่เป็นส่องสว่างขณะเลี้ยว อันนี้มีเหมือนกับตัวท็อปทุกประการ ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน สิ่งที่ให้มาอีกจุดหนึ่งคือตัวกล้องครับ กล้องมองภาพด้านหน้านะ มีเหมือนกับตัว โฟร์ wheel ตัว ทู wheel ที่เป็นตัวท็อป จี ที Premium เหมือนกันทุกอย่าง อันนี้เราจะไม่พูดถึงแล้ว ผมเคยรีวิวไปแล้ว คลิปนี้ไปย้อนดูได้ วันนี้จะมาพูดคร่าวๆว่าความคุ้มค่าในรุ่นนี้มีอะไรบ้าง และโปรโมชั่นด้วยว่าโปรโมชั่นในรุ่น จี ที Plus เนี่ยผมจัดมาให้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบออปชั่นเยอะ หรือว่าไม่ได้ใช้ Advanced Safety ที่เหมือนตัวท็อปอะอยากได้แค่บางรายการวันนี้จัดมานำเสนอให้ มาดูด้านข้างต่อครับ ด้านข้างนะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วครับ พร้อมและยาง สองหกห้า หกสิบ นะ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยาง Bridgestone นะชุดนี้ เป็นลาย two-tone เหมือนกับตัว จี ที Premium โฟร์ Wheel Drive กล้องมองภาพด้านข้างมีเหมือนกันครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันกับรุ่น จี ที Premium ผมจะไม่พูดถึงแล้ว เพราะว่าจะพามาดูคร่าวๆนะครับ สติ๊กเกอร์แบบนี้เป็นรถทดลองขับนะครับจาก Mitsubishi วันนี้ผมเอารถมาทำคอนเทนต์ให้กับท่านผู้ชมหน่อยดีกว่าว่า เนื้อหาคลิปนี้เนี่ยมาบอกอะไร อีกอย่างหนึ่งครับที่เพิ่มเติมเข้ามาเช่นเดียวกันคือตัวฝาท้าย ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหลัง ตอนนี้ฝนตกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูคร่าวๆ ส่วนตัวล็อกเปิดปิดสามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้ เปิดปิดจากตัวรีโมทได้ เปิดปิดจากภายในรถได้ ส่วนด้านหลังมีกล้องมองภาพด้านหลังทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคันนะครับทำงานใช้งานได้ดีนะอีกจุดหนึ่งคือตัวไฟท้ายครับ ไฟท้ายชุดนี้เนี่ยเหมือนกับตัวท็อปเหมือนกันทุกประการ อุปกรณ์ตกแต่งด้านหลังชายกันชนด้านหลังเป็นสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวผมจะมาเจาะรายละเอียดภายในว่าภายในเนี่ยมีเพิ่มเติมอะไรบ้าง แล้วก็ออปชันเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์กับการใช้งานหรือเปล่า และหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปทดลองขับ เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปให้ว่าคลิปนี้มาบอกอะไร และคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครได้บ้าง เดี๋ยวรู้กันครับ เดี๋ยวไปดูภายใน มาต่อที่ภายในครับว่ารถยนต์คันนี้มีเพิ่มเติมอะไรมาบ้าง อย่างแรกที่เห็นคือตัวเบาะครับ เบาะคันนี้เนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะ เนื่องจากคันนี้นะครับถูกพัฒนามาจากตัว จี ที เดิม และใส่ออปชั่นบางรายการเข้ามา จนถึงโมเดลปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ใส่ออปชั่นเข้ามาค่อนข้างเยอะและตอบโจทย์กับการใช้งานระดับหนึ่งเลยนะ มีตัวกล้องมองภาพรอบคันครับสามารถดูและมีรัศมีวงเลี้ยวได้ชัดเจนทั้งหน้าและหลังนะ ในกรณีใช้งานเป็น standard ของตัว Mitsubishi Pajero Sport ทุกรุ่นที่มีกล้องมองภาพรอบคัน Paddle Shift นะครับ ตัวเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยมีครบ อันนี้สบายใจได้ ควรจะต้องมีนะ เพราะเครื่องยนต์เนี่ยมันขนาดใหญ่ เวลาเบรกเนี่ยควรจะต้องใช้ Engine Brake หรือต้องการเรียกรอบแซง ตัวนี้ก็มีประโยชน์ผมเคยรีวิวไปแล้ว ส่วนอีกจุดหนึ่งที่มีเสริมเพิ่มเติมเข้ามาคือตัวเปิดฝาท้ายเปิดฝาท้ายไฟฟ้าชุดนี้มีนะ มีครบนะครับ เนื่องจากตัวคันนี้นะพัฒนามาจาก จี ที เดิม มันมีตัวฝาท้ายเพิ่มเข้ามา มีตัวจอเพดานเพิ่มเข้ามา ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าก็ยังคงมีเช่นเดียวกัน หน้าจอชุดนี้รองรับ Apple CarPlay นะ เป็นหน้าจอปกติแต่ ไม่มีระบบนำทาง Navigator ไม่มีเรือนไมล์ที่เป็น แอล ซี ดี แปด นิ้วนะครับที่เป็นเหมือนตัว จี ที Premium สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอเดี๋ยวผมมาบอกท้ายคลิปนะใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาบอกท้ายคลิปว่าโปรโมชั่นให้อะไรแต่บอกเลยว่ามีแถมมีแถมไมล์เนี่ยแหละเดี๋ยวบอกท้ายคลิปใครที่ดูตอนนี้แล้วอยากข้ามไปเลยไปดูท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวบอกไว้ว่าช่วงนาทีที่ไหร่ เอช ดี เอ็ม ไอ ยังคงมีปกติเหมือนทั่วไปนะครับสามารถเชื่อมโยงกับตัวหน้าจอหน้าเป็นหลังอะไรเงี้ยครับสามารถดูได้หรือใครที่อยากได้ฟังก์ชันที่แบบโหดๆอ่ะเป็นตัวกล่อง Android นะครับพร้อมระบบปลดล็อกหน้าจอขณะวิ่งนะผมติดตั้งให้กับลูกค้าที่ออกรถใหม่กับเราเท่านั้นบางรายการสามารถสลับปรับเปลี่ยนกับตัวแคมเปญที่ผมจัดให้ได้นะครับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะอันนี้มีให้ตัวเกียร์นะครับเป็นคันเกียร์ปกติทั่วไปพร้อม Manual Mode นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ปกติเล่นบวกลบได้ที่หัวเกียร์หรือสามารถปรับเปลี่ยนที่ Paddle Shift ได้เช่นเดียวกันนี่จะไม่พูดถึงละอีกจุดหนึ่งที่เสริมเข้ามามีประโยชน์ด้วยคือตัว Wireless Charger ครับในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ราคาปรับเปลี่ยนเดิมเนี่ย จี ที Plus เนี่ยเปิดตัวในราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัว จี ที Plus ใหม่นะ สองพันยี่สิบเอ็ด มีการปรับเปลี่ยนราคาขึ้นมาอีก สี่พัน บาท และแถม Wireless Charger มาจากโรงงานอ่าเป็นราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพัน บาท สีขาวบวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Parking มี Auto Hold Auto Brake Hold มี ครบครบแล้ว สิ่งที่มีให้อีกจุดหนึ่งคือตัว Cruise Control Cruise Control ครับระบบล็อกความเร็วบนพวงมาลัยแต่ยังไม่เป็น Adaptive นะยังไม่เป็น Adaptive Cruise Control แต่บอกไว้ก่อนว่าฟังก์ชันผมทำได้สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ติดตั้งตัว Adaptive Cruise Control ได้สำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเราเท่านั้นที่อื่นขอสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้าเราก่อนนะครับไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้พร้อมที่ฉีดล้างโคมไฟด้านหน้าสิ่งที่ขาดไปเนี่ยผมเติมให้ครบแล้วหรือแม้กระทั่งตัวกระจกนะกระจกตัดแสงในรุ่น จี ที Premium มีแต่ตัว จี ที Plus ไม่มีมาคุยกันครับผมสามารถติดตั้งได้แล้วก็ออกจากโชว์รูมระบบเดิมทุกอย่างเดิมเดิมหมดติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเสริมเข้าไปและออกจากโชว์รูมแค่นั้นประมาณนี้ครับก่อนที่พาไปทดลองขับคือความพึงพอใจเนี่ยอยู่บนบรรทัดฐานที่แตกต่างกันออกไปบางคนบรรทัดฐานความพึงพอใจอยู่ประมาณนี้บางคนอยู่ประมาณนี้บางคนอยู่ประมาณนี้ซึ่งมันแตกต่างกันครับแต่ละบุคคลบางคนชอบไม่เหมือนกันอย่างตัวผมเองเนี่ยผมจะใช้บรรทัดฐานตัวผมเองเป็นเครื่องวัดณวันนี้นะส่วนใครที่ชอบแบบผมหรือใครที่แตกต่างจากผมเองก็มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับบ้างดีกว่าว่ารถยนต์คันนี้มันสามารถตอบโจทย์กับการใช้งานใครได้บ้างและตอบโจทย์กับสี่ข้อที่เราพูดไปต้นคลิปได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็พามาทดลองรูปแบบการใช้งานรถอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบที่เป็นทางโค้งแบบเยอะๆเวลาขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยว่าไอตัวช่วงล่างชุดเนี้ยมันเก็บอาการดีไหมมันให้สมรรถนะในการขับขี่สำหรับผู้ขับขี่เนี่ยดีหรือเปล่าจากอาการที่จับมานะเดี๋ยวผมจะพาเข้าโค้งเส้นเนี้ยที่พามาลองนะครับจะให้ดูอาการรถเป็นหลักเลยเพราะว่าเส้นเนี้ยมันโค้งเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นทางเขาทางป่าซะส่วนใหญ่ ก็เป็นทางที่เลี่ยงจากเมืองชลมานะครับเป็นพื้นที่ที่เราชำนาญอยู่แล้วเราก็พามาหลักๆเวลาทดสอบเนี่ยเราจะพยายามทดสอบในรูปแบบที่ไม่ได้เดือดร้อนใครนะเดี๋ยวผมจะพามาดูถ้าให้สังเกตรูปแบบทางนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ถนนแบบ ชาวบ้านชาวบ้านเลยอะที่แบบรูปแบบมันคดเคี้ยวมากนะ รูปแบบมันคดเคี้ยวมากแล้วถนนมันเล็กมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นทีเนี้ยไอตัวรถ body รถเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกว่ามันเทอะทะ อาการรถเนี่ยจากที่สัมผัสประมาณสิบกว่าโค้งยี่สิบโค้งเนี่ยมันเก็บอาการดีเวลาเข้าโค้งนะอาจจะเป็นเพราะรถใหม่ด้วยมีผลระดับหนึ่งอัตราเร่งแล้วก็การเก็บวงเลี้ยวเนี่ยคมไหมนะผมลองอ่ะผมลองเหวี่ยง คมนะไม่ได้หน่วงมากนะครับอาจจะไม่ได้ความเร็วสูงเดี๋ยวผมให้ดูโค้งนี้ โค้งนี้เก็บอาการนะความเร็วอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะครับ อันนี้ผมกินโค้งหน่อยเพราะว่าไม่มีรถ ก็เก็บได้ถ้าไม่มีโค้งถ้าไม่มีรถอะไรขนาดนั้นเก็บอยู่อยู่แล้วล่ะเพราะว่ารถเนี่ย มันทำมาเพื่อตอบสนองสมรรถนะในรูปแบบนี้อยู่แล้วไปเปลี่ยนแม็กให้มันใหญ่ขึ้นหน้ายางสองแปดห้าเดิมสองหกห้าแก้มยางเตี้ยลงอะไรเงี้ยพวงมาลัยอาจจะหนักขึ้น อาจจะทำปฏิกิริยาอาจจะให้ความรู้สึกที่มันหนึบขึ้นกว่าเดิมอันนั้นก็ว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับส่วนเดิมๆเนี่ยเอาอยู่แน่นอนครับผมมาลองใช้สักระดับหนึ่งละสิ่งหนึ่งที่จับได้รู้สึกว่ามันจะต้องเสริมตอนที่ผมมาเนี่ยผมขับผ่านเส้นทางหนึ่งคือทางด่วนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดด้วยตัวรถเนี่ยครับตัวพื้นท้องรถเนี่ยมันสูงจากตัวพื้นถนนตัวลมปะทะใต้ท้องเนี่ยมันเยอะนะครับมันก็ส่งผลให้อาการรถเนี่ยมีปิวบ้างช่วงหนึ่งนะทีเนี้ยมันมีวิธีแก้วิธีแก้คืออาจจะต้องเซ็ตช่วงล่างใหม่เปลี่ยนโช้คใหม่ เปลี่ยนโช้คใหม่อะไรเงี้ยครับมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งทีนี้อาจก็ต้องดูว่าโช้คเนี่ย มันเป็นรูปแบบไหนโช้คปรับความนุ่มความแข็งได้หรือเปล่าใครใช้รูปแบบรถความเร็วสูงๆนะความเร็วสูงๆแบบโอ้ยร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบต้องเซ็ตยังไงก็ต้องเซ็ตส่วนอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันครับตอนนี้ผมวิ่งมาประมาณน่าจะประมาณ เจ็ดสิบโล ทั้งมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะครับมาจนถึงตอนนี้ที่แถวแถวเส้นเลี่ยงไปเมืองชลนะครับแล้วก็วิ่งอ้อมมาที่พนัสนิคมวิ่งอ้อมมาอยู่ประมาณนั้นอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันของคันเนี้ยมันเป็นรุ่นขับสองไม่มีตัวอัตราแรงทดไม่มีเฟืองท้ายไม่มีน้ำหนักที่เพิ่มเหมือนรูปแบบขับสี่ที่เราเคยไปทดลองขับในรุ่น Triton Mitsubishi Triton อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรณตอนนี้นะวิ่งมาประมาณเจ็ดสิบโลเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้อีกรอบหนึ่งตอนที่โชว์รูมว่าที่โชว์รูมเนี่ยวิ่งไปสุดท้ายแล้วเนี่ยความเร็วประมาณนี้เฉลี่ยไปแล้วเนี่ย มันอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันประมาณไหน สรุปช่วงล่าง ตอนนี้รู้สึกโอเคผมชอบรถแข็ง แต่ถ้าจะให้หนึบในรูปแบบที่ความเร็วสูงเลยนะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเซตช่วงล่างครับหรือเปลี่ยนแม็กไปด้วยได้ก็ดีเพราะว่ายิ่งตัวแก้มยางมันเตี้ยลงรถก็จะเตี้ยลงด้วยรถก็จะเกาะเยอะขึ้นมันมีผลพ่วงกันทั้งหมดตอนนี้นะครับก็มาโผล่ถนนใหญ่และ feel อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากทดสอบนะ อยากพาลองคือถนน on-road ทั่วไป ตอนนี้ผมอยู่บนถนนเส้นหนึ่งนะครับที่มุ่งหน้าจากตัวบ้านบึงเนี่ยไปตัวชลบุรีเส้นทางที่เรามาคือจากโชว์รูมมิตซูบิชิสำนักงานใหญ่สาขาบางปะกงมาที่พนัสนิคมแล้วก็อ้อมวนอยู่อย่างเงี้ยคือเราอยากให้เห็น feel หนึ่งที่แบบเรารู้สึกเอ้ยคนใช้งานจริงอะครับ เพราะบางคนบางท่านเนี่ยใช้งานรถรูปแบบเนี้ยไม่ได้ใช้ในรูปแบบออฟโรดซะส่วนใหญ่นะครับใช้ในรูปแบบในเมือง on-road เราก็อยากพามาลอง feel ประมาณนั้นว่าขับวนประมาณเนี้ยประมาณร้อยกว่าโลเนี่ย มันมีอาการเป็นยังไงช่วงล่างเป็นยังไง feel การขับขี่มันตอบสนองดีหรือเปล่า แล้วก็ความคุ้มค่ามันเกิดไหม ซึ่งราคาตัวเนี้ยล้านสามกว่า ออปชั่นเนี่ยผมเพียงพออยู่แล้วนะมี Apple CarPlay นะครับมีตัวระบบ Cruise Control ช่วงล่างเนี่ยมันต้องเซ็ตจริงๆจริงๆนะอันนี้แบบไม่อวยกันเลยแบบบอกกันเลยว่าแบบเออมันควรจะต้องเซ็ตถ้าใช้ในรูปแบบที่เป็นแบบผมนะถ้าความรู้สึกแบบผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องเซ็ตเพราะอะไรเพราะหนึ่งเลยช่วงล่างเนี่ยมันมีความนุ่ม จนเกินไปความนุ่มอาจจะทำให้ผู้โดยสารตอนหลังผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเกิดการเวียนหัว ความรู้สึกผมนะความรู้สึกผมส่วนคนอื่นคิดยังไงอันนี้ไม่ทราบตัวผมเองชอบรถที่มันรู้สึกว่าคนนั่งอ่ะ ไม่รู้สึกว่ามันนุ่มเกินไปไม่ย้วยเกินไปอย่างคันนี้มันให้ feel ประมาณนั้นอ่ะมันนุ่มจนรู้สึกว่าเออ เวียนหัวถ้าเข้าโค้งเยอะๆแบบรูปแบบที่เป็นขึ้นเขาลงเขาคดเคี้ยวอะไรเงี้ย ต้อง set feel การขับขี่ในเมืองนะครับสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ชัดคือ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน คือจริงๆเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมขับบนเขามาแล้วก็ไล่มาแล้วก็ถ่ายอัดมาด้วยนะครับรถเนี่ยมันเยอะนะครับตัวรถมันเยอะมันก็ทำให้อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยมันกินเยอะกว่าปกติแต่ถามว่ารับได้ไหมรับได้นะผมรู้สึกว่ารับได้ไม่ได้น่าเกลียดตอนนี้ขับมาประมาณแปดสิบกิโลอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันความเร็วคงที่นะประมาณแปดสิบ ร้อย แปดสิบ ร้อยเพราะทำความเร็วไม่ได้ขึ้นเขาลงเขาด้วยอยู่ประมาณ สิบสองจุดสาม ณตอนนี้นะณตอนนี้สิ่งเนี้ยยังการันตีไม่ได้ยังตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ได้ เพราะว่าเราขับไปแค่ร้อยกว่าโลเองนะครับประเด็นคือจริงๆถ้าจะให้รู้เนี่ยต้องใช้ไประดับหนึ่งเลย ใช้ไประดับที่ว่ารถคันนี้เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของการใช้งานชีวิตประจำวันเราแล้วเราจะรู้อัตราเร่งเราจะรู้ช่วงล่างเราจะรู้จังหวะของตัวรถได้ดีว่ารถคันนี้มันสามารถตอบโจทย์ในรูปแบบไหนเป็นหลักเออต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า อ่ะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่มิตซูบิชิกับสาขาเราสำนักงานใหญ่สาขาบางปะกงเดี๋ยวผมจะลองอัตราเร่งช่วงว่างๆหน่อยแล้วกันว่า อัตราเร่งคันนี้สมมุติว่าเราต้องการ kick down เร่งแซงรูปแบบรถยนต์ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเลยแล้วกันตอนนี้นะ อันนี้ลองได้นิดนึงนะครับสมมุติว่าผมเปลี่ยนเลน change lane แล้วต้องการเปลี่ยน ไปอีกเลนหนึ่งสามารถ kick down ออกไปได้รู้สึกว่าโอเคนะ ไม่ได้อืดตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันทำงานร่วมกับตัวเกียร์ที่มันมีอัตราทดเยอะมีหลาย speed นะครับมันก็ทำให้ตัวอัตราการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเร็วขึ้น ปกติถ้าสมมติว่าเกียร์น้อยเนี่ยมันจะเปลี่ยนช้าไงเพราะมันลากเพราะว่าเกียร์มันน้อยสมองกลของเกียร์เนี่ยจะคิดของมันเองว่าเฮ้ยรอบเครื่องยนต์ที่เท่านี้เท้ากดคันเร่งไปเท่านี้ควรจะต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ไหนอ่าแต่อันเนี้ยพอเกียร์มันเยอะเสร็จแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนง่ายอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันก็จะน้อยด้วยมันก็เลยทำอัตราเฉลี่ยได้ดีระดับหนึ่งเดี๋ยวผมไปสรุปท้ายคลิปให้ที่โชว์รูมแล้วกันว่ารถคันนี้มันสามารถตอบโจทย์กับบุคคลประเภทไหนชอบรถ feel ไหนหรือรถคันนี้ต้องเสริมเพิ่มเติมอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างคุ้มไหมกับรถคันนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่โชว์รูมครับ เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปกันครับว่าคลิปนี้มาบอกอะไร คันนี้นะคือ Mitsubishi Pajero Sport GT Plus ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพัน บาท คันนี้มีความพิเศษยังไง ออปชั่นอย่างที่ผมบอกไป มันเป็นหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าที่คิดว่าน่าจะ ไม่ได้ใช้ออปชั่นเยอะ ไม่ได้ใช้ตัวรถเยอะขนาดนั้น มันมีมาเพียงพอแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว cruise control เดิมก็ดี ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า รวมไปถึงตัวเกียร์ที่เป็นชุดเดียวกับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือแม้กระทั่งตัวท็อปท็อปเลยนะครับ กล้องมองภาพรอบคัน paddle shift ตัวเปิดไฟหน้าออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้ รวมไปถึงตัวหน้าจอรองรับ Apple CarPlay Wireless Charger ปุ่ม Start เบาะหนัง เบาะปรับไฟฟ้า มันให้มาครบแล้ว คันนี้น่าจะเป็นทางเลือกได้ ทีนี้อย่างที่บอกไปสำหรับสำหรับใครที่ดูคันนี้อยู่แล้วแบบอยากได้บางรายการของ จี ที Premium ยกตัวอย่างเช่น ตัวเรือนไมล์ LCD แปด นิ้วแบบ จี ที Premium ผมมีติดตั้งให้อยู่ในโปรโมชั่นเช่นเดียวกันครับ รวมไปถึงตัว Adaptive Cruise Control ACC นะ ระบบลดความเร็วแปรผันตามรถข้างหน้า รวมไปถึงตัวระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอ เป็นระบบแท้นะ เป็นระบบแท้พร้อมติดตั้งให้อยู่ในแพ็กเกจแคมเปญเช่นเดียวกันสำหรับใครที่สนใจนะ อันนี้ผมให้ฟรี ติดตั้งฟรี ระบบฟรี หรือใครที่อยากได้ออปชันอย่างอื่น มาคุยกันครับ สามารถปรับเปลี่ยนสลับกับตัวออปชันที่เราแถม และถ้ามันเกินงบอาจจะต้องเพิ่มเงินนิดหน่อย ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ หรือใครที่เล็งอยู่ว่าอยากได้ออปชันแบบ full ๆเลย อยากได้เต็มระบบจัดเต็มจัดหนักจัดเต็ม เล่น จี ที Premium ไปเลยครับ คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยาก save งบ แต่อยากได้ออปชันน้อยๆ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะ คันนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับ มาพูดถึงข้อสรุปบ้าง สี่ ประเด็นที่ผมพูดไป ประเด็นแรกครับ ความคุ้มค่าในคันนี้ ใครที่อยากได้ออปชั่นบางส่วนที่มันให้มาเพียงพออยู่แล้ว ก็คันนี้ดีกว่าครับ หรือใครที่อยากได้ full full เลย Adaptive Cruise Control Blind Spot Warning อาร์ ซี ที เอ Rear Cross Traffic Alert ไปเล่น จี ที Premium คันนี้ไม่คุ้ม ประเด็นที่ สอง ครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน ในรุ่นนี้นะ เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อหลังนะครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยไม่ได้ทำได้แย่ขนาดที่ว่าขับเคลื่อน สี่ ล้อ ขับเคลื่อน สี่ ล้อน้ำหนักรถเพิ่ม อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันก็จะเยอะขึ้น คันนี้ที่ผมจับมานะวิ่งไปประมาณ ร้อยกิโลเนี่ย อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันคันนี้ได้อยู่ประมาณ สิบสาม ต้นๆ สิบสาม ต้นๆเนี่ยความเร็วเฉลี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบ ร้อยถึง ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ประมาณนั้นคร่าวๆ แล้วแต่ช่วงนะ ผมไม่ค่อยขับรถหนัก เท้าไม่ค่อยหนักด้วย เหยียบไม่ค่อยหนักด้วย คันนี้ก็เลยรู้สึกว่า เออ ประหยัดนะ อันเนี้ยลองแค่ร้อยกิโลนะครับ อาจจะเป็นพิสูจน์ได้นิดนึงแต่ไม่ทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยต้องลองระยะอย่างน้อยๆต้องมี ห้าถึงหกร้อย โล เพื่อให้การขับขี่เนี่ยมัน balance กันทั้งหมดนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีได้นิดนึงแต่ไม่ได้ทั้งหมด ส่วนประเด็นที่สามครับ สิ่งที่เราอยากจะพูดถึงคือช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้แบบไม่อวยเลยนะ บอกแบบไม่อวยเลย คือช่วงล่างมันให้ความนุ่ม ไม่ได้หนึบขนาดที่ว่าเอ้ยร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบแล้วรู้สึกว่ามันเกาะคันนี้มันให้รู้สึกนุ่มมากกว่านะครับถ้าต้องการซิ่งต้องการความเร็วสูงๆใช้ความเร็วสูงๆเซ็ตช่วงล่างครับ monotube โช้ค Profender ไม่จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ monotube สองจุดห้า monotube sub tank ไม่ sub tank มาคุยกันสำหรับใครที่แบบต้องการความเร็วต้องการใช้ออปชันที่แบบมันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องความเร็วสูงๆได้อันนี้เราไม่ติดตั้งให้ประเด็นสุดท้ายครับตาเร่งคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมขับนะจริงๆแล้วอ่ะด้วยตัวขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยมันตอบสนองในการขับขี่ดีอยู่แล้วนะครับอัตราทดเกียร์ดีเพราะเกียร์เป็นเกียร์แปด speed เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า kick down เนี่ยมาแต่ทีนี้ผมรู้สึกว่ามันหน่วงใจเรื่องหนึ่งคือถ้าต้องการแบบ รถเก๋งอ่ะไม่ขนาดนั้นเพราะรูปแบบเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะมันไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นรถเก๋งดีเซลก็มีน้อยนะแต่ส่วนใหญ่ที่เป็น พี พี วี รถกระบะเองจะเป็นดีเซลทั้งหมดพอดีเซลปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์มันใหญ่เวลาเรียกรอบทีถึงแม้ตัวอัตราเกียร์เนี่ยมันจะเยอะก็ตามนะครับเวลาเรียกรอบทีมันต้องรอนิดนึงอ่ะมันก็จะตอบสนองได้ระดับหนึ่งแต่มันต้องหน่วงรอรอบนิดนึงแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าใช้ในรูปแบบปกติที่แบบไม่ได้แบบซิ่งจ๋าแบบเปียดปาร์ตนู่นเนี่ยพอเพียงพอแล้วสำหรับพ่อบ้านใจกล้าพ่อบ้านใช้งานปกติทั่วไปคันนี้เหมาะเหมาะสมสุดสรุปโดยรวมครับสำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกรถคันนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับใครเหมาะสมสำหรับลูกค้าที่ต้องการเลือกรถที่ ไม่ได้ออปชันเยอะแต่ราคางบประมาณเนี่ย save มา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพัน ออปชั่นครบครับสิ่งที่ให้มาก็ครบเช่นเดียวกันส่วนบางรายการที่เราอยากติดตั้งเพิ่มเข้าไปที่มันเหมือนตัว จี ที Premium ใส่ให้เหมือน จี ที Premium บางรายการแต่ไม่เอาทั้งหมดมาคุยกันผมมีแถมให้ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนไมล์ LCD แปด นิ้วไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบล็อกความเร็วแปรผันตามรถข้างหน้าระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงเรามีให้ใครที่อยากได้กล่อง Android ด้วยมาคุยกันครับผมมีราคาพิเศษและขอสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้าที่ออกรถกับเราเท่านั้นสุดท้ายแล้วครับบรรทัดฐานความพึงพอใจเนี่ยมันมีแตกต่างกันออกไปไม่มีเทียบเทียมกันตัวผมเองอาจจะชอบประมาณนี้บางคนชอบประมาณนี้บางคนชอบแตกต่างกับผมใครที่ชอบเหมือนผมก็อย่างที่บอกมันสามารถตอบโจทย์ในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่แค่เรารู้สึกว่า เราไม่ได้จับตามองมันเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นกระแสขนาดนั้นก็เลยไม่ได้มานั่งคุยกันวันนี้มานั่งคุยกันมาลองกันรู้เรื่องบางคนบอกทำไมไม่เอาเต็มในรุ่น จี ที Premium จะเอาเต็มไปเอา จี ที Premium เลยครับคันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากได้บางรายการมาทดลองขับรู้ดีที่สุดคลิปนี้ประมาณนี้ครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ